สวัสดีครับทุกท่านนะครับภาพที่ทุกท่านเห็นเมื่อกี้นะครับก็เป็นปริมาณน้ำในเขื่อนลำตะคองนะครับช่วงที่จะเดินทางมาที่สถานีคลองขนานจิตนะครับทุกท่าน วันนี้นะครับเราจะเข้าไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับจะพาทุกท่านมาดูความคืบหน้าของตัวสัญญาที่ สามขีดห้า กันนะครับทุกท่านว่าตอนนี้ เขามีการก่อสร้างไปถึงไหนนะครับในช่วงของกลางเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ โดยรถไฟที่เรากำลังจะขึ้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นขบวนที่หนึ่งสามหกนะครับจะเป็นขบวนที่จะเริ่มต้นมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปสิ้นสุดที่ สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับซึ่งจะอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้รถไฟก็เข้าเทียบแล้วครับเดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะออกเดินทางเพื่อที่จะทำการอัปเดตแนวเส้นทางให้ทุกท่านดูนะครับว่าความคืบหน้าของช่วง เดือนตุลาเนี่ยเขาก่อสร้างไปถึงไหนกันแล้วครับผม ช่วงที่ถ่ายทำนะครับก็คือวันที่สิบสี่ตุลาคมนะครับลืมไปว่า มันเป็นวันหยุดชดเชยนะครับวันนี้รถก็ค่อนข้างแน่นอยู่พอสมควรนะครับการไปถ่ายทำก็ค่อนข้างลำบากพอสมควรนะครับวันนี้มีคนเดินทางไปเที่ยวค่อนข้างเยอะครับผม เนี่ยครับตอนนี้เราก็จะออกเดินทางจากสถานีนครราชสีมาไปแล้วนะครับทุกท่านช่วงเวลาเดินทางอันนี้ก็จะเป็นประมาณเที่ยงๆนะครับแดดก็จะ เปรี้ยงๆอย่างนี้เลยครับทุกท่านก็จะสภาพตามที่ทุกท่านเห็นเลยเนาะ โอเคนะครับสำหรับความคืบหน้าตอนนี้นะครับก็คือ แนวเขตของการก่อสร้างก็จะมาถึงใกล้ตรงบริเวณรั้วแล้วครับอีกประมาณแค่ห้าสิบเมตรก็จะถึงรั้ว ของ แนวสถานีรถไฟ นครราชสีมาแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับเลยต้นไม้ที่เป็นพุ่มๆสีเขียวๆตรงนั้นไปก็จะถึงแนวเขตของการก่อสร้างแล้วครับตอนนี้ แล้วก็เดือนตุลาของตอนนี้นะครับสำหรับความคืบหน้าของสัญญาที่ สามขีดห้า นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการล้อมตรงบริเวณอาคารพาณิชย์นะครับหน้าถนนมุขมนตรีแล้วนะครับผมเดี๋ยวสักหน่อยก็น่าจะมีการ รื้อถอนนะครับตอนนี้ก็คือสร้างอาณาเขตไว้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอดูตอนท้ายคลิปนะครับผมจะมี ถ่ายภาพบรรยากาศของการที่เขาล้อมรั้วไว้สำหรับเข้าพื้นที่ทำงานนะครับผม นะเดี๋ยวรอดูตอนท้ายคลิปนะครับตอนนี้ก็คือพาทุกท่านดูแนวเส้นทางไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอจบแนวเส้นทางก็จะพาทุกท่านมาดูพื้นที่บริเวณรอบๆกันนะครับ ตอนนี้นะครับการก่อสร้างก็เริ่มเข้ามาจ่อตรง หน้าตัวสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับ ตรงพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหลังตลาดร้อยปีเมืองย่านะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่ามีการเคลียร์พื้นที่นะครับแล้วก็มีการทำงานเสาเข็มกันแล้วครับผม ซึ่งตรงบริเวณนี้นะครับทุกท่านก็จะเป็นเสาเข็มขนาดใหญ่นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเสาต่อหม้อรูปยูคว่ำนะครับถ้าทุกท่านเดาไม่ออกนะครับก็ ลองนึกสภาพของสถานีความเร็วสูงปากช่องนะครับที่มันจะเป็นเสาต่อหม้อใหญ่ๆที่จะเข้าตัวสถานีครับเป็นแบบนั้นนะครับหรือว่าจะดู ตรงที่สับรางของตรงชุมทางแก่งคอยครับที่เป็นเสาใหญ่ๆนะครับก็มีรูปทรงประมาณนั้นแหละครับ เนี่ยครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเคลียร์พื้นที่แล้วครับแล้วก็การ ทยอยทำเสาเข็มนะครับทุกท่านก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่าน ช่วงความคืบหน้าหลังตลาดร้อยปีนะครับ หลังจากนี้ก็จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกท่าน พอเลยตลาดร้อยปีไปนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นบริเวณหลังสวน ภูมิรักษ์นะครับซึ่งจะเป็นพื้นที่ออกกำลังกายนะครับซึ่งจะอยู่ทางขวามือหลังจากนี้นะครับทุกท่านแต่ว่าก็คืออยู่ก็คืออยู่จะติด กับแนวเขตของเส้นทางรถไฟเลยครับตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนของการ เคลียร์พื้นที่นะครับเคลียร์หน้าดินแล้วก็ทำเสาเข็มอยู่เหมือนกันครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านก็จะมีลักษณะอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนเกือบจะถึง บริเวณจุดข้ามถนนของรถไฟนะครับตรงหน้าถนนสืบสิรินะครับตรงนั้นก็จะเริ่มมีการ ทยอยหล่อเสาขึ้นแล้วครับเนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับพอใกล้ถึงเขต ของตัว หน้าถนนสืบสิรินะครับทุกท่านเริ่มมีการหล่อเสาตอหม้อขึ้นแล้วครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็คือ เท่าที่สังเกตก็คือมีการหล่อ footing ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีบางส่วนก็ตอนนี้ก็ หล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอยู่นะครับ ซึ่งตรงบริเวณนี้นะครับน่าจะเป็นเสาตอหม้อนะครับคู่นะครับแล้วก็มีคานอยู่ตรงกลางนะครับทุกท่าน เนี่ยครับถ้าเราเราดูจากรูปทรงนะครับ ก็น่าจะรูปทรงคล้ายๆกับตรงบริเวณที่อยู่ ตรงบริเวณทางขึ้นของเขื่อนลำตะคองนะครับหรือไม่ก็เป็นเหมือนตรงสีคิ้วนะครับเนี่ยครับ ก็หลังจากนี้ก็จะข้ามถนนสืบสิริไปแล้วครับทุกท่าน ตรงหน้าตะวันแดงตอนนี้ก็คือหล่อเสาได้หลายตัวแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับตอนนี้ พื้นที่ที่เหลือผมเข้าใจว่าน่าจะทำเป็นชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลนะครับ เนี่ยครับต้องรอดูอีกรอบนึงครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเขาก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเพิ่มนะครับสำหรับงานเสาเข็มนะครับโอเคนะครับหลังจากข้ามถนนศรีมาธานีมาแล้วนะครับ ก็มาถึงในเขตของอดีตเคหะ หกสิบคูหาเดิมนะครับตอนนี้ก็กำลังรันงานเสาเข็มกันอยู่นะครับช่วงบริเวณนี้นะครับแต่ก่อนก็คือ พื้นที่ยังไม่ได้ทำการเคลียร์ออกนะครับตอนนี้เคลียร์ออกแล้วก็กำลังดำเนินงานเสาเข็มนะครับเท่าที่สังเกตก็ เห็นหย่อนเหล็กนะครับเข้าไปหลายหลุมอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่านก็ ภายในปีใหม่นี้ก็น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแหละครับโอเคนะครับหลังจากนี้ก็จะเดินทางต่อไปแล้วครับทุกท่านไปจนถึงตรงบริเวณสามแยกปักเลยครับทุกท่านหลังจากนี้นะครับช่วงความคืบหน้าตรงบริเวณนี้ก็ตามสภาพเลยครับเห็นไหมฮะตอนนี้เสาตอม่อก็ขึ้นมารอแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่าน ช่วงที่จะเดินทางไปถึงสามแยกปักนะครับแล้วก็เลยสามแยกปักส่วนมากก็คือจะทำเสาตอม่อเสร็จ เรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นช่วงแรกๆที่เข้ามา ทำพื้นที่เลยครับช่วงนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีความคืบหน้ามากที่สุดนะครับของตัวสัญญาที่ สามขีดห้า นะครับทุกท่าน ก็จะเหลือเฉพาะจุดที่เป็นจุดข้ามถนนนะฮะก็คือตรงจุดข้ามถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับแล้วก็ถนนมิตรภาพข้างหน้านะครับจริงๆมันเป็นร่วมกันแล้วล่ะครับ หมายถึงว่ามันก็จะเป็นมิตรภาพแล้วก็แยกไปสามศูนย์สี่พอดีนะครับตรงบริเวณสามแยกปากตรงนี้นะ แล้วก็ในอนาคตนะครับตรงนี้เขาก็จะสร้างเป็นชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลนะครับโดยจะมีเสาตอหม้อข้างละสี่เสาด้วยกันนะครับข้าง ก่อนข้ามก็สี่นะครับหลังจากข้ามตัวสะพานไปก็สี่นะครับเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่ามันไม่มีรูที่จะสามารถทะลุขึ้นไปทำเสาแทรกระหว่างกลางได้นะครับเขาเลยต้องสร้างชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลครับทุกท่าน พอข้ามถนนสามแยกปากมานะครับตอนนี้เห็นไหมฮะตอนนี้ลอนเชอร์กำลังดำเนินการต่อสแปนมาอยู่ครับทุกท่าน เนี่ยครับเห็นไหมฮะตอนนี้ก็เริ่มต่อมาได้ยาวอยู่เหมือนกันนะครับเท่าที่สังเกตนะครับ ก็จะมีจุดนี้แหละครับที่มีความคืบหน้ามากสุดเลยครับของสัญญาที่ สามขีดห้านะครับก็เริ่มต้นมีการต่อสแปนมาได้ขนาดนี้แล้วครับทุกท่าน เพราะว่าเหตุผลที่งานมันล่าช้าเพราะว่ามีการปรับเปลี่ยนแบบแล้วก็มีการรองบประมาณเพิ่มเติมนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือได้รับงบประมาณมาแล้วนะครับ คิดว่าภายใน ปีหน้าก็น่าจะเริ่มเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับเท่าที่สังเกตก็คือสเปนก็ต่อมาได้แล้วทั้งหมดยี่สิบสองสเปนนะครับส่วนสเปนตัวที่ยี่สิบสามตอนนี้ก็กำลังนำ segment มาประกอบกันเพื่อที่จะทำการต่อเป็น span ครับทุกท่าน เนี่ยครับก็ จุดเริ่มต้นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทำไมจุดนี้มันถึงมีลักษณะเป็นรูปทรงนี้นะครับเพราะว่าตามแต่ก่อนนะครับที่ยังไม่ได้ปรับแบบนะครับ ผู้รับเหมาก็คือตรงจุดพวกนี้นะครับเขาว่าจะสร้างเป็นชุดโครงสร้างระดับดินนะครับผมแต่ว่าพอ มีการร้องขอให้ปรับแบบนะครับก็เลยต้อง สร้างเป็นชุดโครงสร้างแบบยกระดับทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้ก็คือได้รับงบประมาณมาแล้วนะครับรู้สึกว่าแบบก็น่าจะทำเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวภายในปีหน้าก็น่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับเห็นไหมครับช่วงนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่สถานีภูเขาราชนะครับซึ่งจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการเคลียร์พื้นที่ไว้แล้วนะครับจริงๆจุดนี้ก็เคลียร์ตั้งนานแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมนะครับทุกท่าน เขาจะเคลียร์ไปยังไม่ถึงตรงบริเวณสถานีภูเขาราชนะครับตรงจุดนี้ก็จะเว้นไว้ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับบริเวณทางเข้าของตัวสถานีภูเขาราชนะครับไปจนถึง ตรงลานที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับสำหรับเข้าสู่ระบบรถไฟความเร็วสูงนะครับตรงบริเวณนั้นก็จะมีการเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยครับ จะสังเกตเห็นว่าเขาก็จะเคลียร์พื้นที่ไว้ไปถึงตรงแค่บริเวณเลยต้นไม้ตรงนี้ไปอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะเหลือจุดเว้นไว้นะครับหลังจากนั้นก็จะห่างอีกจากนั้นประมาณหนึ่งกิโลเมตรแหละครับทุกท่าน ถึงจะกลับมาเคลียร์เป็นพื้นที่หน้าดินอีกรอบนะครับซึ่งตรงพื้นที่ที่ผมว่านะครับก็คือเส้นทางที่จะเข้าสถานีภูเขาราชพอดีนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับตรงจุดที่เขาเว้นไว้นะครับก็ประมาณนี้เลยครับทุกท่าน แล้วก็จะไปเคลียร์อีกทีนึงตรงนู้นเลยครับตรงที่จะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีภูเขาราชพอดีเลยครับทุกท่าน เห็นไหมครับเนี่ยครับตรงบริเวณนี้ก็ยังไม่ได้มีการมาเคลียร์เพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีต้นไม้ต้นหญ้าอยู่นะครับทั้งที่ตรงนี้ก็คือมันก็จะเป็นแนวเขตในการผ่านตรงนี้นะครับพอข้ามถนนตรงนี้ไปนะครับถึงจะกลับมาเคลียร์พื้นที่อีกรอบนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็จะเคลียร์ไปยาวจนถึงนู่นเลยครับ ตรงลานไกลสำหรับปล่อย กำลังไฟฟ้านะครับเพื่อเข้าสู่ระบบรถไฟความเร็วสูงนะครับซึ่งจะห่างจากสถานีภูเขาราชประมาณสักห้าร้อยเมตรโดยประมาณนะครับหลังจากนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานีภูเขาราชใหม่นะครับที่เขาสร้างทดแทนสถานีภูเขาราชเดิมซึ่งจะอยู่ในแนวเขตนะครับทุกท่าน เนี่ยครับผมก็จะถ่ายความคืบหน้ามาให้ดูก็ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับเราจะออกเดินทางต่อนะครับ จากสถานีภูเขาราชนะครับไปที่สถานีโคกกวดนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะเคลียร์มาถึงบริเวณตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงบริเวณข้างหน้าที่เขาล้อมรั้วไว้อยู่ตรงนั้นนะครับในอนาคตก็จะเป็นตรงที่จ่ายกำลังไฟฟ้านะครับให้กับระบบรถไฟความเร็วสูงนะครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ครับเห็นไหมครับ ก็จะอยู่ใกล้เสาแรงสูงพอดีนะครับเสาสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับ เนี่ยครับ ส่วนตรงบริเวณข้างหน้าที่ท่านเห็นนะครับเป็นสีส้มๆตรงนั้นก็จะเป็นโรงหล่อ segment นะครับของตัวสัญญาที่ สามขีดห้านะครับตอนนี้เห็นไหมครับหล่อ segment ไว้ค่อนข้างที่จะพร้อมเยอะพอสมควรนะครับทุกท่านพร้อมที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับ พอเลยลงหลอด segment ตรงนี้ไปนะครับทุกท่านหลังจากนี้ก็จะยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่อะไรทั้งสิ้นนะครับร่องรอยที่เป็นสีขาวๆตรงนี้มันเป็น ทางที่เขาใช้สัญจรไปมาปกตินะครับของชาวบ้านนะครับ ก็คือยังไม่ได้เป็นการเคลียร์ของผู้รับเหมาเองนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นว่า มีทั้งน้ำท่วมขังและก็มีต้นไม้ต้นหญ้าขึ้นเต็มนะครับทุกท่าน ก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ตามจริงนะครับแต่ก่อนก็คือแนวเขตตรงบริเวณนี้นะครับเขา ว่าจะสร้างเป็นโครงสร้างระดับดินนะครับแต่พอหลังจากนั้นพอที่จะเปลี่ยนแบบปุ๊บนะครับก็เลยทำให้งานมันล่าช้าแล้วก็หยุดชะลอไว้นะครับยังไม่ได้ทำอะไรต่อเลยครับทุกท่าน เนี่ยครับ ถ้าหลังจากผ่านไปจุดนี้ก็จะมีร่องรอยการทำเป็นคันกั้นดินไว้จุดหนึ่งอยู่นะครับทุกท่านสำหรับของตัวสัญญานี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะขี่รถไฟผ่านอยู่นะครับอีกไม่ไกลหลังจากนี้นะครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับสีดำๆนะครับ นั่นก็เป็นร่องรอยของการทำคันกั้นดินถลายไว้นะครับ เห็นไหมครับก็จะบ่งบอกว่าแนวเขตแต่ก่อนเขาว่าจะทำเป็นระดับดินนะครับทุกท่านพอเปลี่ยนแบบปุ๊บก็ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรต่อเลยครับหลังจากนี้ ผมคาดการเสาตอม่อนะครับทุกท่าน ให้ทุกท่านดูจุดสิ้นสุดนะครับ ของตรงบริเวณ ของสัญญาที่ สามขีดสี่ นะครับแล้วก็จุด เริ่มต้นของสัญญาที่ สามขีดห้า ที่เขาวางสแปนไว้นะครับก็น่าจะเดาแนวโน้มของเสาออกนะครับผมว่าเสาก็น่าจะ สูงไม่เกินพวกนั้นนะครับเพราะว่า จะต้องมาบรรจบกันพอดีเลยครับทุกท่านเพราะฉะนั้นแนวเสาก็น่าจะสูงเพียงแค่ว่า ให้รถคันที่สูงที่สุดนะครับที่มีอยู่ในบ้านเรานะครับผ่านได้นะครับผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับ ก็คือมันน่าจะเป็นอยู่ในระดับเดียวกันหมดนะครับเพราะว่าระยะทางไม่ได้ไกลมากนะครับการทำ ลักษณะพื้นให้สูงต่ำนะครับน่าจะไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีผลในด้านความปลอดภัยนะครับแล้วก็การทำความเร็วของตัวรถไฟความเร็วสูงเช่นกันนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็มาถึงหมู่บ้านสุดท้ายของตำบลบ้านใหม่แล้วครับทุกท่านหลังจากนี้ก็จะ หมดเขตหมู่บ้านแล้วครับก็จะเดินทางเข้าที่ตัว ตำบลโคกกวดแล้วครับทุกท่านหลังจากนี้นะฮะ ก็จะหลังจากนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของทุ่งนาแล้วครับทุกท่าน เพราะว่าตรงระหว่างตำบลบ้านใหม่กับตำบลโคกกวดเนี่ยจะโดนคั่นไว้ด้วยพื้นที่ทุ่งนานะครับซึ่งก็จะมีแม่น้ำนะครับอยู่ข้างๆ ของพื้นที่ตรงบริเวณนี้นะครับ ผมเห็นว่าหลักเขตเขาที่เวนคืนไว้นะครับเลยต้นตาลไปอีกนะครับทุกท่าน นะฮะ เห็นเคยสอบถามผู้รับเหมานะครับแล้วเขาก็บอกว่าอาจจะมีการย้ายคลองตรงบริเวณนี้ด้วยนะครับเข้าใจว่าก็น่าจะทำในตอน หน้าแล้งนะครับเพราะว่าทำหน้าฝนคงไม่เหมาะนะครับทุกท่าน คงทุลักทุเลนะครับขนาดแค่ทำงาน พื้นที่ก็ยังทำลำบากอยู่นะครับเขาก็น่าจะรอให้ระดับน้ำมันลดลงนะครับแล้วก็ทำตอนหน้าแล้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านหลังจากนี้เราก็จะเดินทางเข้าที่สถานีโคกกวดนะครับหลังจากนี้ก็จะไปเชื่อมต่อกับสัญญาที่ สามขีดสี่ นะครับซึ่งจะห่างจากเราอีกไม่ไกลแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับเริ่มมองเห็นคันดินอยู่ข้างหน้าแล้วครับเลยต้นไม้ที่เป็น พุ่มที่อยู่ข้างหน้าของเราประมาณสักสองร้อยเมตรไปก็ ตรงจุดนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นทางลงของสัญญาที่ สามขีดสี่ นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็สัญญาที่ สามขีดสี่ ตอนนี้ก็มา ลดระดับลงมารอตรงนี้แล้วครับตอนนี้ก็ความคืบหน้าของ สามขีดสี่ เห็นไหมครับตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนของการวาง barrier แล้วครับทุกท่านถือว่ามีความคืบหน้าไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับสัญญาที่ สามขีดสี่ นะครับทุกท่าน ตรงจุดนี้นะครับสัญญาที่ สามขีดสี่ ตอนนี้เขาก็ คืบหน้าเกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทุกท่าน สามขีดสี่ นี่ก็ยาวตั้งแต่ ตรงนี้ครับจุดเริ่มต้นที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับไปจนถึงนู่นเลยครับอุโมงค์ลำตะคองนะครับซึ่งก็จะเป็นระยะทางประมาณสามสิบ สองกิโลเมตรเลยครับก็ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะครับสำหรับ ตัวสัญญานี้นะครับซึ่งผู้รับเหมาที่ทำของ สามขีดสี่ ก็จะเป็น อิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเอา สามขีดสี่ มาคร่อมด้วยนะครับเพราะว่ามันหยุดระหว่างทางไม่ได้ทุกท่านมันก็น่าจะต้องไปหยุดที่ตรง บริเวณสถานีแหละครับจะได้ไม่ขาดขาดเกินเกินนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวสัญญาที่ สามขีดสี่ นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับลงพื้นที่นะครับ ไปดูว่า พื้นที่ตรงบริเวณตรงอื่นนะครับของตัวสัญญาที่ สามขีดห้า เนี่ยเขามีการ ทำไปถึงไหนบ้างแล้วครับทุกท่านแล้วก็ มีการเข้าพื้นที่ไปทำอะไรกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับหลังจากที่ ผ่านตรงสถานีโคกกวดตรงนี้ไปนะครับ โอเคนะครับหลังจากนี้ก็จะเปลี่ยนพาทุกท่านเข้าพื้นที่ไปดูหน้างานนะครับว่าตอนนี้เขามีการทำอะไรไปถึงไหนบ้างแล้วครับสำหรับการถ่ายทำบนรถไฟก็จะสุดประมาณนี้นะครับหลังจากนี้จะพาลงพื้นที่ไปดูแล้วนะครับว่าสัญญาที่ สามขีดห้า ตรงจุดอื่นเขาทำอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าสถานีรถไฟนครราชสีมานะครับทุกท่านเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูบริเวณ ตรงอาคารหน้าถนนมุขมนตรีนะครับว่าตอนนี้เขาทำอะไรไปบ้างแล้วครับเนี่ยครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็คือทำการล้อมรั้วแล้วครับแล้วก็ใส่ป้าย safety เรียบร้อยแล้วครับไม่ให้ คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปแล้วครับทุกท่านเห็นไหมครับในอนาคตก็น่าจะนำเครื่องจักรเข้ามานะครับแล้วก็ทำการรื้อถอนไปเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ ก็น่าจะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่เขตเมืองอยู่ด้วยนะครับก็น่าจะ ต้องระมัดระวังในการทำนะครับเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องฝุ่นคลุ้งนะครับหรือ ปัญหาทางมลพิษอะไรต่างๆเกิดขึ้นอีกนะครับ ก็ น่าจะต้องใช้เวลาทำอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ พอเราเห็นล้อมรั้วก็ดีใจแล้วครับดีกว่าไม่มีความคืบหน้าอะไรมากขึ้นนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะมีความคืบหน้านะครับเดี๋ยวช่องของผมก็จะมาทำการอัปเดตให้ทุกท่านดูเหมือนเดิมแล้วครับ เนี่ยครับแนวเขตก็อยู่ประมาณนี้นะครับส่วนอาคารสีขาวตรงนี้ก็จะเป็น ตัวโครงการของ สามขีดห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูใน สถานีรถไฟกันบ้างนะครับตอนนี้ก็คือจุดนี้ก็แต่ก่อนก็มีการรื้อรางเก่าออกนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำการ อะไรเพิ่มเติมนะครับทุกท่านก็จะมีสภาพตามที่ทุกท่านเห็นนะครับแล้วก็ตัว สถานีนครราชสีมาตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการรื้อถอนนะครับตอนนี้ก็คือยังอยู่ในสภาพเดิมอยู่นะครับสำหรับตัวสถานีนครราชสีมานะครับซึ่งในอนาคตนะครับถ้าทำการ รื้อถอนออกนะครับก็จะทำการย้ายนะครับที่ทำการนะครับจากตัวสถานีนครราชสีมาตรงนี้นะครับไปอยู่ที่สถานีชุมทางถนนจิระชั่วคราวนะครับซึ่งจะห่างจากนี้ประมาณสองกิโลเมตรโดยประมาณนะครับทุกท่านจนกว่าจะก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงนครราชสีมาเสร็จนะครับถึงจะกลับมาใช้งานดังเดิมนะครับทุกท่าน โอเคนะครับหลังจากนี้ผมก็จะทำการเดินทางกลับแล้วนะครับพอดีบังเอิญมาเจอรถสินค้านะครับซึ่งเป็นรถปูนกำลังเดินทางผ่านพอดีนะครับเลยถ่ายมาให้ทุกท่านดูนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปมาโดยตลอดนะครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ